สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้าของ เป็นบ้านเก่านะที่ตั้งอยู่ในเมืองเกิ่นเทอของประเทศ Vietnam นะตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกกันตามภาษา Vietnam ก็คือ บินชวนนะครับบินชวนนะครับถ้าพูดผิดนี่ต้องขออภัยนะฮะ ก็ตรงด้านหน้านี่ก็จะเป็นบริเวณประตูทางเข้านะครับก็ถือว่าเป็นบ้านเก่าแก่ที่มีอายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยปีนะฮะตั้งอยู่ที่เมืองเกิ่นเทอครับซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศ Vietnam ตรงนี้นี่จะเป็นบริเวณกำแพงนะฮะเอาครับเดี๋ยวเราเข้ามาชมบรรยากาศด้านภายในกันนะครับ Bunh Thuy Ancient House หรือว่า Binh Thuy Old House นะครับ นี่ครับลักษณะของสถาปัตยกรรมต่างๆที่ได้รับการ ตกแต่งจากด้านภายในครับ ตรงนี้นี่มีการปลูกพวกเป็นดอกไม้นะฮะพวก ไม้ดอกไม้ประดับเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับบรรยากาศด้านภายในนี่ฮะ นะครับก็มีดอกไม้หลากหลายชนิดนะครับ ก็ลักษณะที่เราจะเห็นเนี่ยก็จะเห็นได้ตามบ้านของคนที่อาจจะมีสตางค์สักหน่อยนะฮะบ้านของพวกคนมีเงินบ้านคนรวยนะครับก็จะมีการประดับพวกไม้ดอกไม้ประดับแบบนี้นะฮะ นี่ครับมีการสร้างเป็นลักษณะคล้ายๆกับบ่อน้ำหรือว่าสระน้ำนะครับ ก็เป็นลักษณะตามความเชื่อที่ผสมผสานระหว่างจีน Vietnam นะฮะ ด้านตรงนี้นี่ก็จะมีเป็นเก้าอี้ให้นั่งพักชมบรรยากาศภายในสวนนะครับตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยเป็นช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาทีนะฮะ นี่ก็จะให้ชมบรรยากาศจากบริเวณรอบๆนอกก่อนนะครับ นี่ครับรอบนอกด้านหน้านี่เขาจะมีการ ปลูกเป็นดอกไม้แล้วก็เป็นสวนหย่อมเล็กๆนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็นบริเวณทางเดินนะฮะ ก็พวกดอกไม้พวกนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ให้ความสดชื่นแล้วก็เพิ่มบรรยากาศให้กับบริเวณพื้นที่ของบ้านเก่า ตรงบริเวณจุดตรงนี้นะฮะ ส่วนด้านตรงนี้นี่จะเป็นจุดที่จะเข้าไปบริเวณด้านภายในนะครับ ก็ด้านภายในเนี่ยจะมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับเท่าที่ผมอ่านประวัติมาเนี่ย จะมี เป็นภาพต่างๆแล้วก็งาน กิจกรรมสถาปัตยกรรมต่างๆให้ได้ชมกันนะครับเอาครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านภายในตัวบ้านพร้อมกันครับ ครับตรงนี้นี่ก็จะเป็นด้าน บรรยากาศด้านภายในของตัวบ้านหรือว่า Old House นะฮะ นี่ที่ได้ยินเสียงนี่ก็จะเป็นเสียงของ ไกด์ชาว Vietnam ที่เขาพานักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวชม บรรยากาศด้านภายในบ้านเก่าแห่งนี้นะฮะ ใครจะจ้างไกด์นี่ก็สามารถจ้างได้นะฮะ เพื่อให้ได้ทราบข้อมูลที่เจาะลึกมากยิ่งขึ้นนะครับการเข้ามานี่ก็ต้องถอดรองเท้านะฮะ นี่ก็มีเป็นพวกภาพนะครับเกี่ยวกับงานเขียนวาดต่างๆนะฮะ รูปภาพของบรรดาบรรพบุรุษของที่เป็นเจ้าของบ้านของแห่งนี้นะฮะ เขาว่ากันว่าบ้านแห่งนี้เนี่ยมีอายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยปีครับก็ค่อนข้างจะมีอายุเก่าแก่นะครับ แล้วก็สถานที่แห่งนี้เนี่ยเคยใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์นะครับเนี่ย ก็เรื่องนี้นะฮะ ออกฉายเมื่อตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะครับชื่อตามภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือเรื่อง The Lover นะฮะ ก็เป็นสถานที่ที่ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์อยู่หลายเรื่องครับโดยเฉพาะทางภาพยนตร์ของต่างประเทศแล้วก็ภาพยนตร์ของทาง Vietnam เองนะฮะ ในตรงนี้นี่เขาก็มีคำเขียนครับรู้สึกว่าตรงนี้นี่จะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะฮะ ก็จะเห็นอารยธรรมหรือว่าอิทธิพล พวกสถาปัตยกรรมต่างๆของทาง ฝรั่งเศสผสมผสานอยู่พอสมควรนะครับ เนี่ยครับพวกบรรดาของใช้ต่างๆนะครับที่เขาเก็บสะสมเอาไว้นะฮะ ภายในบ้านเก่าแห่งนี้นะ เนี่ยครับพวกของล้ำค่า ต่างๆนะครับก็ถือว่า เป็นของที่ค่อนข้างจะมีคุณค่านะครับที่เขา เก็บให้กับพวกนักท่องเที่ยวแล้วก็คนรุ่นหลังได้รับชมกัน จริงๆการจะเข้ามาภายในสถานที่แห่งนี้เนี่ยก็ต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายนะครับ สำหรับค่าใช้จ่ายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ดง Vietnam นะครับตีเป็นเงินไทยนี่ก็ประมาณ สามสิบ บาท นะครับพวกของแจกันใบเก่านะฮะ ของไหว้ต่างๆนะครับแล้วก็ ตรงนี้นี่จะเป็นด้านภายในเนี่ยแจกันนี่ ลวดลายนี่ก็จะเป็นแบบลวดลายแบบของทางจีนนะครับ ตรงนี้นี่น่าจะเป็นจุดของโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ มีตู้ไว้สำหรับใส่ของโบราณนะฮะ นะครับก็จะเป็นพวกแจกันเป็นหลักเลยนะครับนะครับ นะครับก็มีอยู่หลายใบนะ Vietnam กับจีนนี่ก็ ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่า Vietnam เนี่ยหลายคนนี่ก็สืบเชื้อสายมาจากทางจีนนะครับ แล้วก็เป็นสองประเทศที่มีพรมแดนติดกันด้วยนะฮะ Vietnam นี่จะตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีนนะครับ นะครับพวกนี้ก็จะเป็นพวกแก้วนะครับพวกภาชนะต่างๆนะ แล้วก็มีเป็นพวกรูปปั้นนะครับเกี่ยวกับ ความเชื่อทางวรรณคดีของทาง Vietnam เขานะฮะ แล้วก็มีภาพต่างๆนะครับ ตรงนี้นี่น่าจะเป็นภาพของพวกทางต้นตระกูลหรือว่า บรรพบุรุษของทางเจ้าของบ้านนะครับ เนี่ยก็ ค่อนข้างจะ มีอยู่หลายคนเลยนะสำหรับ ต้นตระกูลของเขาเนี่ย ด้านหลังนี่ก็เป็นบริเวณภายนอกแล้วนะครับไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็จะถ่ายอยู่จุดหลักๆก็คือ บริเวณตรงนี้นะ นะครับ เนี่ยเป็นบ้านไม้นะแล้วก็ เป็นบ้านที่เก่าแก่นะครับในเมืองไทยเนี่ยเราก็ จะมีบ้านพวกนี้ให้ได้ชมกันอยู่หลายแห่งนะครับทั้งที่พระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็จะมีที่ตรงแถวในกทมก็คือย่านตลาดน้อยนะฮะ ย่านตลาดน้อยนี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่แถวเขตสัมพันธวงศ์นะครับก็จะมีบ้านเก่าแก่แบบนี้ให้ได้ชมกันนะฮะ นี่ก็จะเป็นบ้านเก่าแก่ของทาง Vietnam นะครับแล้วก็จะนำเสนอพวก ศิลปกรรมแล้วก็พวกของโบราณต่างๆครับที่ตั้งอยู่ทางตอนภาคใต้ของทาง Vietnam นะฮะ เนี่ยแจกันใบเก่านะครับ โต๊ะเก้าอี้นะครับ นาฬิกงนาฬิกา ของประดับบ้านต่างๆนะฮะ เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นประตูแบบเก่านะครับคือที่นี่เนี่ยมีอายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยปีเพราะฉะนั้นเนี่ย ของที่พบเห็นได้ภายในที่นี่เนี่ยก็จะเป็นของเก่าแล้วก็ จะมีคุณค่าด้วยนะฮะ ของพวกนี้นี่ถ้าเป็นตีเป็นเงินรางวัลเอ่อเป็นเงินเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีราคาที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นของเก่าแก่ที่เขาเก็บสะสมกันเอาไว้นะฮะ ก็ย้ำกันอีกทีนะครับสำหรับการจะมาเข้าชมเนี่ย ก็ต้องเสียค่าเข้าชมอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ดง Vietnam ครับตีเป็นเงินไทยก็ ราวๆสามสิบบาทนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าคนท้องถิ่นเนี่ยเขาจะเสียหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเสียแน่นอนครับก็คือ ราวๆ สองหมื่น ดง สามสิบบาทไทยนะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งที่เก็บมาฝากกันนะครับสำหรับ Bunh Thuy Ancient House หรือว่า Bunh Thuy Old House นะครับซึ่งเป็นบ้านเก่าในเมืองเกิ่นเทอของประเทศ Vietnam เอาครับสำหรับเรื่องราวของ Bunh Thuy Ancient House หรือว่า Bunh Thuy Old House ครับที่ตั้งอยู่ในเมืองเกิ่นเทอของประเทศ Vietnam ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ